สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาคลิปเอาเหรียญหลวงพ่อเขาเรียกหลวงปู่จันทร์กันแล้วกันนะสุดยอดเกจิ จังหวัดนครพนมเหมือนกัน เหรียญนี้ก็ปีลึกนะ ปีลึกปีหนึ่งหก เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟสวยมาก ถ้าผิวอย่างนี้สวยอย่างนี้นะครับ พระไม่แพง นะพระหลักร้อยต้นกลางๆพันต้นๆอย่างเงี้ยเพื่อนเก็บเลยนะ หลวงปู่จันทร์ท่านเป็นพระที่เก่งมากท่านเป็นพระที่ดีมากท่านเป็นพระที่แบบว่า นะ ถ้าสายกรรมฐานท่านเป็น มีสมณเขาเรียกมันมีสมณศักดิ์นะเป็น พระชั้นผู้ใหญ่อ่ะเป็นพระปกครองอ่ะในจังหวัดน่ะ นะครับก็ถือว่าเป็น เก่งทั้งในเรื่องของ นะวิทยาคมกระแสจิตนะครับแล้วก็เก่งในเรื่องวิปัสสนาธุระวิในเรื่องของ การสอนหรือการปกครองสงฆ์ต่างๆเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ ดูแล นะครับ ได้อย่างดี ถือว่าไม่ธรรมดานะ ถือว่าไม่ธรรมดาพระสายนครพนมเนี่ยก็จะมีหลวงปู่จันทร์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีหลายองค์อ่ะที่พอที่จะมีชื่อดังๆหลายท่านอยู่ แต่ที่ผมพอทราบและมีข้อมูล นะถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านก็ว่ากันไม่ได้ละเป็นหลักแสนขึ้นละบางทีจะเป็นล้านอ่ะบางทีที่สวย ปีสองพันห้าร้อยรุ่นแรกๆของท่านนะแล้วก็ของเก๊เยอะมาก นะเยอะจนกระทั่งแบบว่าบางทีเราก็ ดูไม่ออกทำดูไม่เป็นบางทีเราก็คิดว่ามันดีเนี่ยผมก็เคยทำคลิปนะรุ่นแรกท่านนะผมมี ขนาดคัดเอาปลอมออกไปตั้งหลายเหรียญแล้วนะคิดว่าเหรียญสองเหรียญนั้นจะดีอ่ากะว่าบางทีเอาลงไปให้เพื่อนๆหรือครูบาอาจารย์ท่านดูแล้วท่านบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เราต้องยอมรับนะ ผมถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่เรายอมรับข้อเท็จจริงเรายอมรับความเป็นจริงได้เนี่ยใจเราก็สบายขึ้น เราไม่ต้องไปหมกมุ่นนะถ้าไปคิดอยู่เฮ้ยมันต้องแท้มันต้องไปอย่างงี้นะ คืออะไรที่คนอื่นร้อยคนดูกับเราคนดูคนเดียวเนี่ยถ้าร้อยคนดูบอกว่าไม่ใช่เราก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่ นี่คือสิ่งที่ดีในปัจจุบันที่การเราจะตรวจสอบเราจะดูของเราว่าแท้หรือเก๊เนี่ย เราถ่ายรูปลงไปเนี่ยคนอื่นเขาดูแป๊บเดียวคนเก่งเขาดูเขารู้เลย นะครับนี่คือข้อดีของการสื่อสารนะข้อดีของข้อมูลทุกวันเนี่ย นะถ้าอะไรเรา ไม่มั่นใจเราดูแล้วมันดูแล้วเราไม่เก่งเราก็ให้ครูบาอาจารย์ท่านอื่นดูคนที่เป็นสายตรงดู ทุกวันนี้นะครับ มันมีการตั้งกลุ่มกันหลายกลุ่มหลายศรัทธาหลวงพ่อก็แต่ละคนแต่ละคนก็ถามนี่ดีนะผมว่าดีดี ดีกันทุกหลากทุกคนเลยคนที่เอามาศึกษาอยากจะศึกษาอยากจะศรัทธาหรือคนที่มีพระเครื่องอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ละของตัวเองดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ถ้าเมื่อไหร่เราได้เอาไปให้ครูบาอาจารย์หรืออยู่ที่เปิดช่องทำช่อง เฟซบุ๊ก ขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยอะไรท่านตรวจสอบช่วยกันดู นี่ครับคือข้อดีครับ ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ต้องห่วงวิชากันหรอกท่านรู้ท่านรีบบอกเลยท่านรู้ท่านรีบนะก็ผู้ดูแลช่องเนี่ยถ้าเขาถามไปอย่างนี้ผมว่ารีบปล่อยรูปรีบทำให้เร็วๆให้ดูกัน มันเกิดประโยชน์นะครับเหมือนท่านให้ธรรมทานหรือว่าท่าน ให้ทานกับพวกที่คนก็ยังไม่รู้อ่ะท่านเกิดประโยชน์ท่านได้บุญนะครูบาอาจารย์คนไหนที่ท่านรู้และท่านเอามาคอมเมนต์ท่านมาบอก ท่านไม่ได้ห่วงวิชาท่านไม่ได้ห่วงท่านเป็นธรรมทานท่านท่านให้ทานกับพวกที่เขาไม่รู้ท่านได้บุญมากมายเลยนี่ก็เป็นทานทานอันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าบอกอะ วัตถุทานธรรมทานอภัยทาน นะครับ สิ่งที่ท่านทำกันเนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นบุญมหาศาล กับคนที่เขาไม่รู้เลย เขาก็จะได้รู้เขาได้ตาสว่างเอาไม่ใช่เขาก็ไม่ใช่ถ้ามันไม่ใช่ท่านบอกว่าเออดูแล้วมันไม่ใช่มันไม่ตรงมันไม่ดียิ่งท่านได้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาโอ้โหนี่ประโยชน์มากมายเลยครับ เขาก็จะได้ไม่ต้องโดนหลอกนะมันเป็นธรรมทานอีกแบบหนึ่งที่ท่านให้กับพวกเขาให้กับพวก อย่างผมเหมือนกันบางทีผมก็ไม่ทราบบางทีผมไม่รู้ เวลาผมส่งลงไปท่านตอบผมมาแบบนี้โอ้โหเป็นเป็นบุญมหาศาลเลยนะเป็นสิ่งที่ท่านให้กับชีวิตเราอีกคนหนึ่งดีกว่าโดนหลอกดีกว่าเข้าใจผิดตลอดชีวิตนะ นะครับโอเคเพื่อนๆมาดูกัน หลวงปู่จันทร์เนี่ยครับเห็นไหมอันนี้นะสวยไหมครับนี่ทองแดงนี่ผิวไฟโอ้โหผมก็ว่าราคาไม่แพงผ้าหลักร้อยกลางพันต้นอย่างเงี้ยที่สวยอย่างเงี้ยนะ ถ้าเพื่อนเจอนะครับเพื่อนเจอเห็นไหม เก็บเลย เก็บอย่างนี้ต้องเก็บนะครับต้องเก็บนะเพราะว่าอะไรเกจิเป็นชื่อไงมีเป็น brand master มีชื่อ เป็น brand master ก็คือเป็นพระที่มีโลโก้เป็นของมียี่ห้อว่างั้นยี่ห้ออย่างเงี้ยหลวงปู่จันทร์ดังอยู่แล้วอ่ะใครก็รู้จักหลวงปู่จันทร์เขมิโย ฮะ จังหวัดนครพนม ถูกไหมครับเนี่ยเพื่อนเห็นเพื่อนเจอเพื่อนต้องเก็บนะไม่เก็บแล้วเสียดายของ นะไม่ได้รุ่นแรกก็เอารุ่นที่แบบเป็นท่านท่านก็ยังดีใจไง ถูกไหมครับโอเคเพื่อนๆนะเอาประมาณนี้แนะนำประมาณนี้ จะได้รู้จักกันทั่ว นะสวัสดีครับ